เฮ้ยบอสซ่ากูอยากได้ beat ทรงเอที่เขาสะพายกระเป๋ากูอยากได้ทรงซ้อมมาเปย์ผัวกูอยากมีรถท่อดังอยากมีตังค์ใช้วันละห้าพัน feel like แบบว่า feel เหี้ยเลยผัวทรงเอเมียทรงซอกูจะยกล้ออยู่หลังวัดแบบว่าเจ้าอาวาสต้องยกหม้อต้มน้ำท่อมกินไอ้เหี้ย feel like ตอนนี้กูดีดสัตว์ like แบบว่าอืมอืมอืมอ่ะดูร้ายร้ายด้วยตัวผมลายว่าชอบสักลายไปอีกนิดนึงผู้ชาย bad bad แบบไหนที่อยู่ชอบ แบบไหนและไม่อันตรายอุบามาสายเลือกรุ่นทนตีนไปอีกนิดนึงผู้ชายแบบเนี้ยแบบผมถึงอยู่รอด That's why
ถึงผมนั้นส่ง bad Don't look me like that เจอดำว่า she bad คุณไม่ต้องสนใจ คุณต้องวิ่งให้ไวถึงผมนั้นส่ง bad ซ่อนของให้ผม bad เจอดำว่าตัว bad คุณไม่ต้องสนใจ คุณต้องวิ่งให้ไกล babe babe
อ่ะก็มาใกล้ๆสิมามาทำหาเนื้อคู่ก็อาจจะใช่แต่ตรงสเปคหรือเปล่านะ มีรถเครื่องท่อดังและน้องจะขึ้นหรือเปล่านะและตัวเธอร้อนเหมือนเป็นไข้หรือไข้ใจหรือเปล่าจ๊ะและพี่ไม่แพ้สายตาแต่พี่นั้นแพ้สายตรวจแต่ถ้ามีสายรายงานพี่ก็แพ้สายหมดแต่อย่าให้แม่งสวนมาเพราะเพื่อนพี่นั้นสายบวกแต่อย่าให้ละสายตาเพราะพี่นั้นแพ้สายสวนแค่แบดหน่อย